เนื่องจาก เราทำไร่เกษตรกรเป็นเกษตรกรอะโวคาโดที่ปากช่องนะครับจริงๆแต่ว่าเราใช้เวลาปลูกมา3 ปีประมาณ3 ปีกว่า เราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราในไร่นะครับทั้งการปลูกการรักษาและการดูแล เทคนิคการปลูกต่างๆแต่มันไม่คืบหน้าเท่าที่ควรเนื่องจากว่าเราไม่มี ผู้คุยด้วย ไม่มีคนมาช่วย ไม่มีภาคเราไม่สามารถเข้าถึงภาครัฐได้ไม่ใช่ภาครัฐไม่ช่วยเรานะฮะ และหลายๆเกษตรกรที่เราไปเจอมาสถานที่อบรมต่างๆก็มีความรู้กันแต่ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้กับเกษตรกรในพื้นที่ของตัวเองได้เนื่องจากว่า ไม่รู้จริงไม่กล้าตัดสินใจจริงว่าจะลงพันธุ์อะไรอะโวคาโดมีหลายพันธุ์มากนะครับและพันธุ์ที่ตลาดโลกต้องการและตลาดที่เราต้องการกินมันมีอยู่ 4-5 พันธุ์บีเตอร์สันบัคคเนียพิงเกอร์ตันแอสนะฮะหรือบูธ7บูธ8เนี่ยคือพันธุ์หลักที่เราจะต้องมีกันต้องปลูกเพื่อตลาดแต่ไม่มีใครรู้ก็ไปปลูกพันธุ์พื้นเมืองกันเยอะสเปะสปะกันไปหมด จนกระทั่งทำให้เราคิดว่าผมดร.ชิตวรเนี่ย ใช้หลักการบริหารจัดการหลังจากอบรมของ คุณอาจารย์ฝนแล้วนะฮะก็มาตั้งชมรมกันรวมกลุ่มตั้งชมรมกันเพื่อแก้ปัญหานี้เพื่อให้เกิดการรวมตัว เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาสายพันธุ์ที่ถูกต้องที่เราจะปลูก เพื่อเกิดการที่เราจะเลี้ยงดูอะโวคาโดของเราในไร่ให้ถูกทาง ให้ปราศจาก แมลงและเชื้อราโดยไม่ใช้สารเคมี อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เราเน้นมาก เนื่องจากตลาดสินค้าที่จะเข้ามาสู่ การซื้อขายของเราเนี่ยเขาจะเน้นมากเรื่องสารเคมีนะครับเพราะฉะนั้นปากช่องเนี่ย เราจะทำให้ตลาดอะโวคาโดของเรายิ่งใหญ่ ให้เมืองปากช่องเป็นอะโวคาโดทาวน์ให้ได้ นึกถึงปากช่องต้องนึกถึงอะโวคาโดปากช่อง คนกรุงเทพมาเที่ยวที่ปากช่องเยอะเข้าในเขาใหญ่เยอะมากปีต่อปี เราจำเป็นต้องทำพืชเศรษฐกิจ ตัวนี้ และเป็นพืชที่ทรงไปด้วยคุณภาพของการดูแลรักษาสุขภาพซึ่งเป็นเทรนด์ที่ คนเราต้องการปัจจุบันนี้ ให้เขาบริโภคได้อย่างถูกทางและใกล้กรุงเทพที่สุด กันครับกฎเหล็กของชมรมอะโวคาโดปากช่องเขาใหญ่ ผู้ที่มาเป็นสมาชิกเรา นะครับเราจะมีเกณฑ์มาตรฐานจากชมรม นะครับร่วมเกณฑ์ของเราเนี่ย จะร่วมกับโครงการหลวงนะครับเป็นเกณฑ์ของโครงการหลวงที่อาจจะมีหลายข้อหลายสิบข้อมากคุณจะขายคุณจะผลิต คุณจะออกตลาดได้ต้องผ่านชมรมเราด้วยเกณฑ์มาตรฐานที่เราวางไว้ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานคุณไปทำมาใหม่ไปปลูกมาใหม่ คุณมีสารเคมีคุณต้องโละแปลงนี้ไปแล้วปลูกใหม่อยู่ในประเทศไทยที่คนสามารถที่จะมารับจากเราไปขายได้สุดท้ายตลาดของเราจะเป็นตลาดต่างประเทศผมติดต่อที่จะไปดูไบนะครับและไป ญี่ปุ่นด้วยนะฮะโดยกรมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยซึ่งผมติดต่อไว้เนี่ยจะให้พวกเราอะโวคาโดปากช่องเนี่ยเดินทางไปทริปที่จะไปสังเกตการณ์ในงาน Food Fair และ Food Tech ที่ Japan นะฮะซึ่งเรามี plan ไว้ปีหน้าเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยนอกจากจะทำอะโวคาโดที่เมืองไทยที่ปากช่องให้มันมีคุณภาพแล้วจะต้องไปดูตลาดต่างประเทศด้วย
ผมพัสวุฒิข้องกำไรครับ ทำสวนอะโวคาโดอยู่ที่ตำบลปากช่องครับ บ้านหนองตาแก้วตำบลปากช่องอำเภอปากช่องนครราชสีมาครับ
อืม
ชื่อสวนชื่อเรียกใน Facebook ว่าปอจักรภาคครับ
อืม
การที่ผมมาปลูกอะโวคาโดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมต้อง ทำไร่ข้าวโพดไร่มันซึ่ง มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเกษตรแบบปีต่อปีขาดทุนบ้างนะครับได้กำไรบ้างแต่ละปีเราไม่พอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้
อืม
ทีนี้ผมก็เลยหันมาปลูกน้อยหน่า ไอ้น้อยหน่าธรรมดาพื้นบ้านนะครับแล้วก็น้อยหน่าพันธุ์เพชรปากช่อง เสร็จแล้วเมื่อเวลาผ่านไปน้อยหน่าเริ่มมีปัญหาต้นก็ตายเยอะ โรคก็ เยอะมากใช้ยาฆ่าแมลงมากจนกระทั่งผมได้มาค้นพบผลไม้เพื่อสุขภาพชนิดใหม่ที่เป็นที่นิยมกันทั่วไปนะครับ เราทานแล้วมีประโยชน์มากก็คือ อะโวคาโดครับ
อืมเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่พี่เนี่ย
ผมเริ่มปลูกตั้งแต่ปี 2560 นะครับ
อืม
จนกระถึงมา 2563 ผมก็ได้เก็บผลผลิตมาบ้างเลยครับเป็นบางต้น
อืมอืมครับ
ในช่วงระยะนั้น
อืม
นะครับ ผมก็เริ่มปลูกมาตั้งแต่ตอนเล็กน้อยมาก่อนประมาณสัก 50 ต้น
อืม
นะครับ นี่ก็เริ่มออกมาทีละ 5 ต้น 10 ต้น
ฮะ
จนพอ 2564 ผมก็เก็บผลผลิตได้ 30 ต้น ครับ
อืมต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ต้นหนึ่งแล้วผมจะได้ประมาณ 100 กิโลก่อนครับ
อืมอืม
เพราะอยู่ในช่วงปีแรกๆใน 3 ปีแรกถึง 5 ปีแรกต้นเขาจะเล็ก ให้ผลผลิตก็ประมาณ
อืม
100 กิโลถึง 150 กิโลต่อต้นนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ปลูกหลากหลายสายพันธุ์ครับ
อืมอืม
จนกระทั่งผมก็เริ่มมา หัดทำเองจะย้อนไปเมื่อตอน 2562 ผมก็เริ่มมาเสียบยอดเองบ้างแล้ว แล้วก็ขยายพื้นที่ออกเป็นอีกเป็นทั้งหมด
อืม
40 ไร่ นะครับ
โอ้40 ไร่เลยเหรอ
ครับผมไป 40 ไร่แล้วทีนี้ไร่หนึ่งทีแรกผมก็ปลูกอยู่ประมาณ
อืม
ตกเฉลี่ยก็ไร่หนึ่งก็ประมาณ 25 ต้น
อืม
นะครับ
ตอนนี้ออกผลผลิตแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้นะครับผม ต้นที่ผมเสียบยอดเมื่อ 2562 ตอนนี้ผลผลิตเริ่มออกนะครับ
อืม อืม
ปีนี้ 2565 นะครับก็คืออายุครบ 3 ปีเก็บผลผลิตได้
อืมอืม
ก็อยู่ประมาณถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 60% ก่อนครับเพราะต้นเขาเพิ่งจะคงอายุเข้า
โอ้
3 ปีแรก
อืมอืมอืม
นะครับ ในส่วนต้นที่ผมปลูกระยะ 40 ปีเอ้ย40 ไร่ข้างหลังประมาณ
พันธุ์ที่เน้นที่สุดที่เน้นมากที่สุดคือพันธุ์อะไร
ตอนนี้เน้นมากนะครับก็จะเป็น ทั่วไปครับตามเช่น แฮท บัคคาเนีย พิงเคอร์ตัน ปีเตอร์สันนะครับ
อืม
แล้วก็มีบูเจ็ตบ้างครับผม
อืม อ๋อเป็นพันธุ์การค้า
ครับพันธุ์การค้าแล้วก็มีพันธุ์สายพันธุ์ทางเลือก ผมก็ปลูกสายพันธุ์เฟอร์เต้บ้างปากช่อง65 นะครับ
อืม
ก็จะมีอีก สายพันธุ์เช่นสายพันธุ์ลูเล่
อืม
นะครับ เอาที่พอคิดได้ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ถึง100ต้นแล้วยังที่ออกผลผลิตฮะ
ออกผลผลิตก็อยู่ประมาณสัก อยู่ที่70ต้นได้ครับ
ตอนนี้นะ
ครับผม
ทำเงินไปเท่าไหร่ละ
ในปีแรก
แรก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 ๆกันเท่าไหร่
นะตอนนี้ โดยรวมแล้วก็น่าอยู่ประมาณหลักแสนแล้วครับ
โอ้นี่ขนาด
ครับผมถ้ารวบรวมแล้วถ้าเก็บผลผลิตทั้งปีปีนี้ก็อยู่ประมาณ250,000ได้ครับ
3 ปีนะ อืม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 
เพราะว่าบนต้นของผมนี่ยังอยู่แฮทนิวซีแลนด์พิงเคอร์ตันแล้วก็บัคคาเนียนะครับแล้วก็เฟอร์เต้
นั่น
สี่สายพันธุ์ที่ยังไม่หมดครับ
นั่นแสดงว่าอะโวคาโดเนี่ยเป็นตลาดที่มีอนาคตเลยล่ะ
เป็น
ใช่ไหม
ครับผม
อืมอืม
เป็นผลไม้ที่มีอนาคตไกลครับ ที่ผมคือรวมกลุ่มและจัดตั้งชมรมขึ้นมาคาดหวังว่าให้พี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยหันมาสนใจปลูกอะโวคาโดซึ่งเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็กินเองได้ขายได้นะครับเพื่อเลี้ยงชีพได้
อืม
ในอาชีพของเรานะครับ
อืม
แล้วก็เป็นการที่ลงทุนน้อยมากนะครับ
อืม
อย่างต้นหนึ่งเนี่ยคุณจะว่าถ้าต้นหนึ่งเนี่ย100 กิโลคุณก็ได้แล้วต้นละ5,000 บาทนะครับถ้ากิโลละ50
อืมอืม
บาท
อืมอืม
นะครับ
ก็ถ้าเกิด
อันนี้มันคิดแค่ต้นๆก่อนนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ
อืม
นะ
อืม
ก็ปลูกหลักๆก็คือสายพันธุ์การค้าทางตลาดนี่แหละครับ
อืม
ปีเตอร์สันบูธเจ็ดบัคคาเนีย
อืม
พิงเคอร์ตันและแฮทนะครับ ครับผม เออ